ไม่จริงไม่จริง เออเออบางแสนก็ยังใจดีกับฉันบ้าง
อากี่กระป๋องดีกว่าเอาแล้วนี่เรา
อืม
หรือว่ายังไงดีวะ อ่าได้ก็ก็ได้ค่ะอุ้ยเอาเลยเหรอ
ไหนไหน จบไปแล้วหนึ่งทริป และกำลังจะต่ออีกทริป ได้ไหม
ได้
ได้เลยเหรอ
ใจมันได้ อะไรก็ได้เวลามันน้อยในเมื่อเวลามันน้อยก็ต้องเก็บให้หมด หรือกำลังคิดว่าซื้อน้ำที่คาเฟ่แล้วไปหาอะไรกินที่ ที่อื่น
ใกล้ๆเออไหม
เออ
ไหนวะ
นี่เปล่า เออใช่
อ่ะไป ถึงแล้วเขาบอกว่าถึงแล้วแต่ว่าอยู่ไหน
ใช่
ตอนนี้เราหาร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราจะมากินไม่เจอ
หิวแล้วนี่
อืม อะไรก็ได้นะตอนนี้นะจอดรถแล้ว
เออ ก๋วยเตี๋ยวอะไรเขียนว่าก๋วยเตี๋ยวอะไร
ไหน
เนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเนื้อเนื้อเหรอแจ๋ว
เออ อะไรก็ได้ตอนนี้เดินไม่ไหวเลย ยังมีไหมคะ
หมดหรือยังครับ
ยังมีอยู่ยังมี
ยังมีอยู่
จ้า เย้
อ่า
เราตายแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ อ้าวมีโอ้มีผัก
ปลาโรยดูน่ากินมาก
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปบางแสนต่อเลย แต่ว่าตัดไอ้นี่ละ
มัน ตัดคาเฟ่ออก
ตัดคาเฟ่ อืม
เพราะว่าดูจากเวลาแล้วแล้วก็ระยะทางในในการที่เราจะไปบางแสนเนี่ยมันก็ใช้เวลาพอสมควร
ใช่ อีก ใช่เดี๋ยวจะไปไม่ทันพระอาทิตย์ตกเผื่อได้ทันพระอาทิตย์ตกนะ
ใช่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 เดี๋ยวก็ไปหากินสตรีทฟู้ดที่นั่น
อ่า
นี่ในตลาดมีของกินเยอะแยะ
เออเนาะ
ทำไมเราไม่นึกถึง
ทำไมไม่ถึง
ตลาดสตาร์เนี่ย ที่ไทยที่ไหนฉันไม่เคยมีแดดเลย
ขอ อนุญาตรายงานสถานการณ์ฟ้าฝนนะครับ
รายการสถานการณ์สภาพภูมิอากาศในวันนี้ฝั่งตะวันออกแถบระยองมีฝนครึ้มอีกแล้วครับท่าน ไปที่ไหนก็ต้อนรับด้วย เมฆฝนอันหนาแน่นเออวันอื่นไม่ตกเพราะตอนที่ฉันเออจะแบบ ตั้งใจที่จะมาเที่ยว ตั้งใจที่จะมาพักผ่อนมืด มืดมองไม่เห็นข้างหน้าเนี่ยมันคือมองไม่เห็นทางสว่างเลยนะครับฉันก็ไม่ท้อไม่ยอม ยังไงจะไปให้ถึงจุดมุ่งหมายให้ได้ไหนๆก็มาแล้ว
ปอยมาแล้ว
ไม่เจง ไม่ใช่ เธออย่ามาโกหกฉันไม่มีทางไม่จริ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 งเอาบอกขึ้นเถอะ นี่แหละคาเฟ่เรา
คาเฟ่เหลือแค่นี้
คาเฟ่อเมซอน
ต่อด้วย
อ่านี่เล่
นี
ย
ลูกชิ้นปลาระเบิด
มันไม่จุใจมันต้องมีอะไรเคี้ยวนุชลีผู้ขาดของกินไม่ได้เมื่อขับรถ อ่ะไฟหน้าขาดอีกแล้ว
จริงเหรอ
ขาดปะ
ไม่ครับ
เอาเหรอ เรามาดูอีกทีว่าน้ำจะเข้ารถหรือไม่
ครับ ตกก็ตกมาถ้ารีบเฮ้ย
เออเออ ตกมาเลยตกเอาให้สาสมใจ
เออ เย้
Yes
พระอาทิตย์มาแล้วมีแสงแล้ว
มีแสงแล้วครับ
นี่มีแสงแล้วครับ
อย่างน้อย บางแสนก็ยังใจดีกับฉันบ้าง
เออ
ผู้อาศัยอย่าทำให้ใคร เสียใจแล้วล่ะ
ถึงแล้วคร
เยั
บ
้อ้าวแดดไปไหนแล้วล่ะ
ตอนนี้ แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปที่ฮัทวอน
หาดวอนก่อนเพราะว่าหาดวอนของกินเยอะ
ฮัทวอน ใช่ไม่รู้จะมีที่จอดหรือเปล่าเหอะตอนเนี้ย
อืม โอ้เลิกงานเนาะคนเลิกงานก็น่าจะมากันเยอะไม่เป็นไร
เออเลิกงานแล้วอะ
เราไปดูก่อน
ลองดู สายไปละ
รถยาวเลยครับ
เอออัน ใครควรไปก่อน ให้ทางซ้ายไปก่อน ให้ทางซ้ายก็บอกให้ทางซ้ายผมไม่ไปครับเพราะว่าผมจะให้ทางซ้ายไปก่อน แต่ทางซ้ายอีกคันนึงก็
ตาเปิด ไฟเลี้ยว
ไม่ไปครับผมจะให้ทางซ้ายไปก่อน ถึงแล้วว้าว
อุ้ยมีพระอาทิตย์นะ
มันกำลังจะโผล่มาแล้วครับ อะไรโผล่มาแล้วทุกคน
หน่อยนึงอีกหน่อยนึง
อีกนิดนึงเราเข้ามาที่หาดวอน โอ้ยเขาทำแบบเอาหาดเอาทรายมาลงเว้ย
แมวมี่เหรอ
ไมอามี่เขากำลังจะทำไมอามี่
ใช่ไหม
ให้เหมือนพัทยาไง
ไอ้ยา
เอ้ยเอ้ยโอ้โหทางไม่มี slope เลยครับ พายุไม่มีพายุ จอดตรงนี้เลยฉันอยากเอาตูดเข้า
อ่า อืม
ฉันอยากเอาตูดเข้าได้ไหม
เปิดตัวเข้าเหรอ ถอยมาถอยมา มาทันพระอาทิตย์ตกครับผม โคตรเจ๋วเลยอ่ะ ไป มึงอย่าบัง ไปเดินหาของกินกัน
หาของกินเหรอ
อืม
จะมืดแล้วนะกี่โมงแล้วเนี่ย
อืม กี่โมงแล้ว ห้าโมงครึ่ง
ห้าโมงครึ่งหาที่ถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวพระอาทิตย์ตก
เออนู่นนู่นนู่น โอ้ มุมนี้
ร้อนบ้าน
ว้าวสวยงาม เฮ้ยสวยอะ
สวยมาก
อืม เกือบจะไม่ได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินแล้ว
ใช่
โอ้ย
เคยเห็นไหมเคยเห็นพระอาทิตย์ไหม
นะ นะ
ใช่
บายเยี่ยมมาเลย ใส่ไหม
ก็ถือว่าถือว่าก็ถือว่าใสนะ
อืม ลงไปแล้ว ขึ้นยัง
ฮะ
ขึ้นยัง
ลงไปอีกได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวเกงเปียก อุ้ยอยู่ข้างหลังเหมือนนี่เลย
ไหนนะ
เหมือนต่างประเทศเลยอืม ตอนนี้เราอยู่ประเทศบางแสน
What are you name?
อะไรนะ Again please.
What are you name?
What are you name?
What is my name?
Across Bravo.
Thank you.
นั่นนะผู้ชายหนีไปแล้วคนเดียวถ่ายรูป
โอ้ยดีจังเลยอะวันนี้ได้แบบมานั่งดูพระอาทิตย์ตก
นี่ ไม่ตรงนี้แสง
ที่บางแสนนะจ๊ะ
บางแสนน้ำใส
วันนี้บางแสนคนคึกคืนนะวันจันทร์น่ะถึงจะเป็นวันจันทร์คนก็เยอะนะ
อืม อืม
ดีจังเลยอ่ะแต่มาบางแสนช่วงนี้น้ำใสแล้วนะ
ตอนนี้ หกโมง
หกโมงพอดี
ฟ้าเริ่มมืดแต่คนยังเล่นน้ำอยู่เลย
เดี๋ยว เราจะมาชมความคึกคืนในหาดวอนอากี่กระบอกให้ป่ะ
เอ้ย
สิงห์เลมอน
เอ้า
มันเราเป็นสุขภาพอยู่แล้ว
อ้าวสุขภาพ
เด็กช่องเราเด็กดูเยอะ จะไปไอ้นี่
อะไร
อามายโมขึ้นมา
อะไรนะ เอาไม้ยมุก เอาไม้ยมุก
จะพยายาม จะมีความรู้
วันหลังไม่ต้องอยากเก่งหรอก อะไร
ที่เป็นคู่
เอาพูดมา อืม
ไม่พูดแล้ว อบายมุกเออ
เออ
สนุกจังเลยวันนี้
แย่
ไม่อยากให้ถึงวันพรุ่งนี้เลยอ่ะ
ก็ไม่หรอก คุณนี้ก็กลับไปขายของเลยครับลูกค้าโทรตามแล้ว
สี่สายแล้ววันนี้
<laughs>
ลูกค้าจ๋ารอฉันก่อน
อืม
ฉันปิดเที่ยว
เจออะไรโดนๆยัง
ยัง
ยังนะ อันนี้อะไรหมึกช็อต
หมึกช็อต
ฉันกินได้ไหม
เออไม่เขาเขากินกันเยอะแล้วนะ
เออ
ฉันยังไม่เคยกินเลยนะมีเรือดำน้ำด้วย
โอ้ยมีเรือดำน้ำด้วย อ๋อมีตัวใหญ่โอ้เอาของเอามือลงหน่อยเฮ้ยไม่ได้
ขอโทษ ขอโทษครับ
เออ
ขอโทษครับ เคยชินครับ
ไร
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เราปั่น
ร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบเก้าบาท
อืม รถหวานทำยังไง
เพิ่มช็อตช็อตละสามสิบ
โน่นหมึกช็อตชาวบ้าน
อันนั้นหมึกช็อต
เยอะมากอ่ะร้านหมึกช็อตเยอะมากอ่ะทุกร้านหนึ่งร้อยบาท
ใช่ ทุกร้านใช่หนึ่งร้อยบาท
ตัวละหนึ่งร้อยบาท
เราอยากลองกินสักครั้งหนึ่งป้า
จัดไปดิ
ได้แต่เดี๋ยวหาร้านก่อน
อืม
ทำใจด้วย
ที่ข้างหลังนี่ก็ตลาดทั้งนั้นเลยนะ
เออ ตลาดไม่ไปตลาด เราเริ่มจากกุ้งเต้นก่อนเลยไหม
กุ้งเต้นซื้อไปคือต้อง
เราต้องกินเลยไง
ไปหาที่นั่งกินเลยนะ
ใช่แล้วก็กินแถวๆนั้นแหละมีดนตรีฟังด้วยนะดนตรีกีตาร์
อ่า เดี๋ยวลองเดินเข้าไปดูในนู้นก่อนไหม
อ่ะไป
อุ้ยอุ้ยขอโทษครับ
โอ๊ย
อืม
เราต้องทำอย่างนี้
อ๋อเหรอ
เออต้องทำแบบนี้ไม่จะได้ไม่เห็น
ยังไงอ๋อ อ๋ออุ้ยอันนี้อันนี้หมึกหมึกแต่ว่าเป็นหมึก อ๋อหมึก
หมึกหมึกช็อต
หมึกทอดแต่ว่าเป็นไม่ได้หมึกเหมือน
เป็น เป็นหมึกโวยวาย
อ๋อโวยวายใช่ไหมอันนี้เป็นหมึกอะไรนะครับพี่
เป็นหมึกสายแล่ราดน้ำมันงาครับเหมือนหมึกเกาหลีครับเหมือนซานากิ
อ๋อ เอาหมึกเกาหลี อ๋อที่แบบเกาหลีก็กินกัน
ก็แบบว่า ดูดุยอ่ะ
เอาน้ำมันงา
ขออนุญาตเดินอ๋อเป็นอย่างนั้น
โอ้นี่
เราไม่เคยกิน
ไม่เคยกินใช่ไหม
ไม่เคยกินอุ่น
นี่ไงหมาล่า
นี่ไงพูดถึงร้านหม่าล่าก็มี
หมาล่าคิดถึงไหมล่ะ อืม ร้านหมาล่าดูเขาดูมีอะไรที่ไม่เหมือนเราอุ้ยดูกระเจี๊ยบด้วย
โอ้ เขามีกุ้งด้วยนะ
กระเจี๊ยบโอ้กระเจี๊ยบใหญ่นะ มีกุ้งว้าว น่ากิน อ่าอันนี้แหละนะ
ใช่ ถ้าถ้านุชไม่ใส่ผักจะโกรธไหมคะ
ได้ได้ใส่
<laughs>
อืมพอดีแบบไม่กินผักอะเสียสุขภาพ <laughs> เอา
กุ้งเต้น
กุ้งเต้นค่ะหนึ่งค่ะ
เผ็ดมากกลางน้อยล้าไม่ละ
อ่อนล้ามากเลยครับช่วงนี้
โอเค
เออ
ตั้งหลายๆกล่องนะ
<laughs> เอาเอาเผ็ดไหม
เผ็ด
เอาเผ็ดค่ะ เอาเผ็ดเผ็ดละล้าค่ะ
เผ็ดเลยนะ
เผ็ดละ
โอ้เบาพ่อ
<laughs> ก็เผ็ดไป
โอ้โห
เออ
โอ้พ่อไปพักเลยเมื่อกี้ โอ้ยถ้าไม่ห้ามนี่คือหมดแล้วนะ
พิเศษพริกครับฟรี
อ๋อพริกฟรีเหรอคะ
ว้าวอ๋อพริกปี
เออ น้ำตาเรียกอะไรก็ได้
เติมได้
อ๋อตอบได้ด้วย โอ้ใจดีจะเกิด มาแล้วน้องมาแล้ว น้องมาแล้ว น้องมาแล้วน้องมาแล้ว ปุ๊บ
เขย่าเลยนะ
เอ๊ะค่ะ
ครับผม
ได้เลยจ้ะ ได้เลย
อืมหอม
โอนโอนโอน
โอ้
ซื้อกุ้งสับ
ครับ
เท่าไหร่บาทคะตัวเอง
หกสิบครับ
ได้แล้ว
ไปแล้วอย่างแรก
กุ้งแดนซิ่ง
หนึ่งแดซซิ่ง
ใช่
ไปหาที่นั่งกิน
ไปหาที่นั่งกินเดี๋ยว เดี๋ยวน้องจะไม่แดน นี่นี่เพิ่ง
อืม
มืออันแรก
อันแรก
อันแรก มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะ คือเขาบอกต้องกินเลยนะ ถ้ากินถ้าถ้าถ้าเลยแบบสิบนาทีไปแล้วกุ้งมันจะคาว มันต้องกินเลย
อืม เหรอ
ใช่ใช่ใช่เราจะเปิดแล้วนะ
เปิดแล้วช้อนเราเตรียมยัง
เตรียมแล้วครับ
ต้องเขย่าไอ้ทีป่ะเดี๋ยวมันล้มนี่ไงตกมาแล้วตัวนึง
เอ้า พร้อมพร้อมพร้อม
เออเขย่าเขย่าหน่อย อันนี้แบบไม่ใส่ผักนะครับ
ไม่ใส่ผักไม่ใส่ผัก ไม่ใส่ผักก็จะแบบอ้ายอ้ายอ้ายปะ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 
ปิดฝาปิดฝา เออเราปิดฝาไว้ อืม เป็นไง
โคตรเด็ด
โคตรเด็ดเลยเหรอ
อืม
เออ
พร้อมนะ
พร้อม
ตั้งใจ
ตั้งใจ เปิดเปิดแล้วรีบปิดตักแล้วรีบปิด รีบปิดปิดเลยปิดเออ
อืม
อืม
อืมดีมาก
ดีไหม
มัน ก็น่าจะต้องลองไหม
นะร้านเยอะมากเนาะในบางแสนน่ะ
ใช่
ร้านหมึกช็อตน่าจะถ้าที่เราเดินผ่านน่าจะเกินยี่สิบร้านแล้วไหม
ถูกต้อง
เกินยี่สิบร้านเนาะ
เอาแล้วนี่เหรอ
เอาไหม
หรือว่ายังไงดีวะ
แต่ทุกร้านราคาเดียวกันหมดเนาะตัวละร้อย
ใช่ทุกร้านราคาเดียวกันหมด
ถ้าเป็นหมึกช็อตตัวละร้อย
อือหือหมึกช็อตตัวละร้อยค่ะ
อืม
บางแสนนี่ตรงหาดวอนนี่คือเยอะมากแล้วนะ
เยอะมาก
ไปดูกันไหมดูกันไหมตัวใหญ่ไหม
อืม
หมึกช็อตค่ะตัวหนึ่ง อ่ะตัวหนึ่งค่ะ อันตัวหนึ่งก่อนหนึ่ง
ตัวใหญ่ไหมครับ
อ่าอะไรนะคะ
ตัวใหญ่ไหมครับ เลือกตัวได้นะครับ
อ๋อเลือกตัวได้ด้วย
ราคาเดียวกันหมดเลยใช่ไหมครับ อ๋อมีตัวใหญ่ตัวเล็กด้วยเหรอ
อ๋อมีแบบให้ให้เราเลือกได้ด้วย
ให้พี่เขาเลือกดีกว่า
อ๋อชี้เลยเอาตัวนี้ก็ได้ตัวเองเนี่ยน่ะ เฮ้ย อ่าได้ก็ก็ได้ค่ะอุ้ยเอาเลยเหรอเอ้ยวู้วู้
มานี่มานี่
คือ กิน
อันนี้อันนี้คือนิ่งแล้วใช่ไหมพี่
มันมันมันนิ่งแล้วใช่ไหมคะพี่ ก็คือคือคือกินกัดกัดหัวมันเลย
กัดหัวความคำแรก
กัดหัวก่อนคำแรก
ได้
ไปแล้วนะ
โอ้ยกัดเลย
หนึ่งสองสาม
อืมกัดเลยแน่จับแน่นๆ
อืม
ครับระวังเสื้อเลอะด้วย
อืม
โอ้โห
อืมสดมาก
เอาสดเหรออ๋อกินอีกอืมไม่ดิ้นแล้วเนาะ
อืม
อุ้ยดำ
อืม
โอ้โดนไอ้นี่มันอ่าจับขาไว้อืมฟันดำปีเลย <laughs> ฟันดำปีเลย
หาก่อนนะคะ
ตอนนี้สองทุ่มสามทุ่มละ
ใช่จ้ะ
อาบน้ำกันก่อนยังมีร้าน ที่เขาเปิดอยู่นะครับ
ใช่ร้านอาบน้ำ
ร้านอาบน้ำร้านประจำเลยอันนี้เวลาเราที่เรามาบางแสนทุกครั้งก็จะมาอาบร้านนี้ โอ้น้ำแห้งหมดเลย
แห้งเปียกเลย
แก้มเลย
มาถึงแล้วที่นอนของเรา
ที่เก่าเวลาเดิม
ที่เก่าเวลาเว้ยไม่ใช่เวลาเดิม
ไม่เดิม ที่เก่า
ที่เก่าเวลาเร็วกว่าเดิม จัดของกันดีกว่า
รถกัน
เรามีไฟไหม
ไฟอันนั้นไงไฟเล็กนั่นไง เอาอะไรครับ จะอีก
อุ้ย
เอาไปกิน กินอะไรใช่ไหม อ้าวมาแล้วว้าว ไอ้พองไอ้พอง
หนอน
ตึ้ม
ใหญ่เท่าเดิม ต้องหก โอเค
โอ้โห
กลับลูกๆก่อน
อ๋อลูกนอนก่อน ก่อนครับ
สิงห์เลมอนโซดา หลายๆคนก็จะเข้าใจผิด
โอ้โหทำไงให้ขนมเป็นอย่างเงี้ย
วิชานี้มันไม่ได้สอนง่ายๆนะ
อืม
หมดไปสองลังกว่า <laughs> ไม่ใช่ขนมนะ
อืม
ไอ้หนึ่งสองลังกว่านี่ไม่ใช่ขนมนะ
อืม อืม น้ำ
เป็นขวด <laughs> เป็นน้ำ
อ้าวโฆษณาเข้า
ใหม่มันฝรั่งทอดกรอบเลย กรอบอร่อยถึงใจ
ใหม่เลยเนี่ยรสดั้งเดิมเลยเนี่ย
ตลอดเราเรื่องดู
นี่ตัวตัวตัว
ไปญี่ปุ่น
อืม พร้อมนะฮะ นั่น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 
มีกระป๋องเดียวด้วย
เกือบหกด้วย
ถั่วไร้ญี่ปุ่นถั่วไร้ญี่ปุ่นเขียวอีหลี แค่เนี้ย
ไม่ซื้อไม่ซื้อ
ซื้อปะ ไม่ซื้อหรอโหแล้วมันเย็นแล้วว่าคิดไม่ออก ถั่วไร้ญี่ปุ่นถั่วไร้ญี่ปุ่นเขียวเคี้ยวเพลินอร่อย
ทำไง
แต่ร้านมันชอบมันคุณมันก็ไม่ชอบคุณนะ ทำไมอะ
แบวใช่
เด็กมันทำกันอ่ะไอ้สมหมายก็ทำ
งาม เนาะ
เออ
เรื่องมาจากไหนกันนะ
สมหมายมันทำ
แทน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  นี่คือ มื้อ ดึกของเรา
ห้าทุ่มสี่สิบห้านาที
โอ้จะเที่ยงคืนแล้ว
จะเที่ยงคืนละ นี่ เป็นชุด อาหารสุขภาพกินเป็นเวลา
อืม
เวลาหิว
<laughs>
<laughs> เราพยายามกินเป็นเป็นเวลา
อืม
เวลาหิวหิวจัดหิวมากหิวน้อยเราคือเราก็กิน
อืม
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องสุขภาพของเรา
นี่ฝากท้องที่ Easy Go ครับผม
อืมฝากเขาที่ เซเว่นอีเลฟเว่น
ตึงตึง
<laughs>
ก็แห้งแล้วมันไม่มีอะไรแล้วนะ กินมันจืด
ไปนอนได้แล้ว เที่ยงคืนกว่าแล้ว
วันนี้ โรงแรมแหลมแท่น
วันนี้โรงแรมแหลมแท่นเหมือนเดิม
พร้อมต้อนรับ ท่านสมาชิกที่จะมาเข้าพักในวันนี้ด้วยนะคะจำนวนสองท่าน
พรุ่งนี้ต้องเช็คเอาท์แต่เช้าเลยนะครับ
ใช่วันนี้เช้า
พรุ่งนี้เช็คเอาท์แต่ตีสี่เลยนะครับ
ตีห้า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 เช็คเอาท์ตีห้า
ตีห้านะครับ ต้องขับขับกรุงเทพเพราะว่าพรุ่งนี้
มีภารกิจเสียบหมู
ภารกิจครับ
หมู
ต้อง
ยิ่งใหญ่มาก
วันเราไปขายมาล่าเราก็ต้องไปทำงาน
ใช่ไม่ไม่ ไม่ทำงานก็เดี๋ยวได้ซองขาว แล้วเราก็ลูกค้าแบบหมายหัวว่าไม่กินแล้วเนี่ย
อืม
เราบอกอ้าวหายไปเยอะจ๊ะ ไม่มีอะไรจะเถียง นี่คือที่หลับที่นอนของเราในวันนี้ ค่ำไหนนอนนั่นนาน
ใช่ ไปเดี๋ยวไงเดี๋ยวตีสี่มาเจอกัน
บุยบุย
บ๊ายบาย ไปตีห้า
ตีห้าตีห้า See you next time.
ตีห้าแล้วครับ
อีกสามร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางลาดไปยังถนนหมายเลขเจ็ดกรุงเทพ
ลูกไอ้เนี่ยไอ้ลูก ไอ้ลูกที่มันกระเด้งกระเด้งหลายๆอันป้าไม่เบาให้หนูเลยอ่ะป้าผ่านมา หนูหัว หัวกระแทกเงี้ย ป้าไม่ผ่อนให้หนูเลย
มันเบา เบาไม่ได้อะ
ป้าบอกว่าให้หนูนอนพักหนูว่าเออหนูนะหนูหลับนะหนูไม่เอาอะไรแล้วหนูง่วง กลับมาป้าไม่เบาเลยลูกกระแทกลูก หลุมป้ายังไม่เบาให้หนูเลยปัก หัวนี่ เนี่ย กระแทกเลยไอ้ลูกไอ้ลูกนี่มันกลัวคนนอนหลับอ่ะป๊าป๊าเคยเห็นไหม
เออ
ไอ้มันเป็นเส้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 นหลายๆเส้นอ่ะ
เออ
หัวเนี่ย ไม่ได้สบายหรอกนะนอนข้างหลังอ่ะพูดเลย รู้อย่างนี้ไปขับดีกว่า สบายกว่าเยอะ เออปวดหัวจะปวด
เข้าสู่โหมดรถติด
เมื่อแต่ละทีนะต้องไป
ถึงบ้านแล้ว ทำงานต่อ
มาละ โอ้โห มัน รัดตัว
แม่ไปไหน
ได้เวลาชดเชยอ้าวลืมแมทอีกโอ้โหทะเล ไป
ทำงานต่อ
ทำงานต่อ หมดเวลาแห่งความสุขแล้ว ถึงช่วงเวลาชดใช้กรรม เอาเงินเอาเงินขายของไปเที่ยวซะหมดแล้ว ควักเนื้อแย่
อืม
เงินอุตส่าห์เก็บได้ ขายของ หมดเกลี้ยงตับ ทุกคนขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง YouTube inthevan ด้วยนะจ๊ะและอย่าลืมนะคะใครอยากติดตามเพจนะคะตอนนี้เรามีเพจใหม่นะนุชชี่ inthevan นะอย่าลืมไปกด ติดตามกดนิ้วโป้งให้ด้วย ไปแล้วนะ ไปชดใช้กรรมก่อนบ๊ายบาย ไปชดใช้กรรม